แจ้งทั้งตลอดเลยนะครับ
นครเสาเราครับนักสู้จากอำเภอเดชครับ ดาวดังในยุคนี้ครับ มีเงินอยู่
อยากยังเรียนไหนมาแจ้ง
600,000กว่าครับมือนี้ครับ นักสู้จากอำเภอเดชอุดมครับ นครเสาเล้าครับ
เสียใจครับ ผู้ยังเล็ก
เลขใดก็จังมาคุยมาเจรจาครับ กำลังชักลาขึ้นฐานครับ นครเสาเล้า
ผมจะทำถึงคนนะครับทางผู้ประกอบการ เพิ่นจะกำชับมาว่าอยากให้พี่น้องได้เบิ่งรับชมกัน แบบบ่เสียอรรถรสในการรับชม
ผู้ประกอบการก็ฝากขอบบุญขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้องแฟนพันธุ์แท้ที่ขอมาร่วมงานสำหรับมื้อนี้นะครับล้นหลามครับ ขอบคุณครับมื้ออื่นก็อย่าลืมมาเป็นขวัญกำลังใจให้กับลูกกับหลานผู้ประกอบการอีกครับ
นครเสาเราครับนักสู้ จากอำเภอเดชอุดมครับ
บ่าย 2กับ120 นาทีหนึ่งนะครับ
เป็นบั้งไฟค่ายเด็ดค่ายดัง นักสู้ ที่มี โตเงินเขามาสู่ หลายกว่าหมู่ครับในยุคนี้ครับ เมื่อนี้เงินสร้างสู่600,000กว่าครับเกือบ700,000ครับเมื่อนี้
ทานไม่ไออ่อนนั่น
สนามก้อนนันสู่กัน
กับตอนตะกี้เงิน 2,000 ไปกับ 4,000 เด้อโยมองร้านนั่นตะเกียบนี่
80-20ครับเมื่อนี้เงิน
ของอโลนี่
896,000 บาทครับเมื่อนี้
ได้อยู่นะครับ2,000
ยกกันไปทั้งสองฝั่งครับออก420ครับ ยาวกันไปครับเมื่อนี้สู้กันไหมครับเงิน600,000เกือบ700,000ครับเมื่อนี้ รอเลยกับครับ สร้างกะ
ใจเย็นเนาะ บายใจบายใจ
แต่งตัวแต่งตนบนฐาน ให้เรียบร้อยครับ บังไฟขึ้นฐานตั้งแต่งานงามตาครับ
เงินหลาย600,000กว่า คุย
เงิน600,000กว่าครับคุยเลยครับการตลาดด้านล่าง ด้านบนกะแต่งตัวไปเรื่อยๆครับ
มีบอนะครับมีบอ
สร้างจากสู่80 10 วิครับเต็มที่ครับ รอการเจรจาครับ ด้านนี้ร้านปูยุ่งครับขึ้นฐานครับ
ใส่เวลาจะมาเนี่ยเพราะว่า
สร้างเงินสร้างครับ746,000ครับ ยอดตอนนี้ครับ746,000ครับ อยากสู่80 410วิครับ เต็มที่แล้ว มันบังไฟก็ยังตกแต่งบ่ทันแล้วครับ ตอนนี้กำลังที่นำ ไม้ต่อ ขึ้นไปสู่บังแล้วครับ
ลาก 415 ฝากนะครับ 746,000 บาทเด้อ
375ลาก415ครับ
6,000 บาท
เงินสร้างครับ746,000 บาทครับด้านในครับด้านนอกอีก เยอะครับ
746,000 บาทนะครับ
ไฟบางนี่ครับ
75 ลาก 415
สู้กันอยู่ประมาณ 1.5 ล้านครับ
ผมจะไปล่า
375ลาก415วิครับ746,000 บาท
ทุกจุดทุกมองขออนุญาตนะครับกับทีมงานนครเสาเล้า ขึ้นสูงสูง ลงซาซาตกไกลๆได้หลายทีมงานจงโชคดี
3 2 1ไป
ตามเขาลูกตามเขาตามเขาลูกตามเขา โอ้ ไปได้ครับ ไปได้ครับโอ้โห ทีรีเลยครับมือนี่ครับ โตนเต้นโตนเต้นออกจังหวะแรกหนาหวาเสียวครับ ตั้งลำได้เล็ก2เล็ก3ครับทีรีไปเลยครับ มือนี่ครับองศามือนี่บ่คือมือ บ่คือหลายมือที่ผ่านมาครับ ระบบข้อครับ โอ้โห โยกเลยครับ โยกติดเลยครับมือนี้บ่มีนมมีไหลคือมือนั่นครับ เงินสร้างครับ746,000 บาทครับ ด้านในนะครับด้านนอกนี่ ใส่กัน ตะพื้นเลยครับบางนี่ครับ บังไฟบางนี้ครับ สร้างซื้อสร้างเสียงให้ทีมงานขายไปเด้อนักสู้จากอำเภอเดชครับ ขายสำหรับใครนี่ครับ สร้างสู่เยอะครับแต่ละบังนะครับ
หางดี
หางดีครับ
ครับเดินทางสปีดโบ๊ทตอนแรกยังมีเสียวอยู่เด้อท่านแต่
เบิ่งเลข7 นาทีครับ
ไปจังหวัดสุดท้ายส่งตัวได้นะครับ
จังสีได้
ส่งตัวได้แล้วก็ไป
เงินกับเมื่อ
สวยงามครับขยับไปครับยังบ่สรุป
สู่ค่ายนะครับ ต้องเบิ่งกันที่เลข 7 นาทีนะครับ
เลข 5 นาทีเด้อท่านเด้อ
ตัวเลขมันสูงท่าน เอาใจซอยทั้งสองกำสองฝ่ายครับ
ตอนนี้ใส่หัวเดินเบาๆครับ
100 คะแนนผ่านไป
ดูกันไปก่อน
100 คะแนนผ่านไปครับ ดูกันไปครับดูกันไป
คุณยายไปท่าน นั่นเหลี่ยมภาพพี่น้องเบิ่งเลยนะครับ
นั่นเป็นตำแหน่งที่หางอยู่ณตอนนี้ เบิ่งกันลุ้นกัน เลขที่พี่ที่น้องคุยกัน กับตัวเลข กะถือว่าบ่ธรรมดา
โอ้ยังสี่สูงอยู่ครับไป
พี่น้องเบิ่งไฟทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ2
ยังอยู่
ว่าครับ
แถวปุยๆนี่แหละครับ
มันจะมีเหลื่อมอยู่ท่าน
เพราะว่ามันบ่มีของตำแหน่งบอกครับแล้วก็
สวยงาม
ให้เบิ่ง
260ผ่าน
260ผ่านไปครับ เหลืออีก160ครับ สร้างเปิดหมวกเลยครับ
พี่น้องกันแนมเบิงฝ่าเท้าไล่ตั้งนะครับมันจะเบียดตะเข็บด้านซ้าย คอยโยกคอยเคลื่อนเบาๆเลื่อมมาบมาบพี่น้อง ทางกรรมการแต่ละชุดเห็นจังไรกาประชาสัมพันธ์บอกพี่น้องแบบนั้นนะครับ
โอ้นี่บังไฟ
ให้ใจให้พี่น้องทางตำน้ำลุ่นกันไปก่อนครับ ยังไม่สรุป
450 โอ้ยมันเบาคักไง
ดูกันไปก่อนครับ
อยู่ในตะเข็บ ขาวๆเลยครับฮอแต่สิลุดลงมา
ก็จะไม่หางอยู่ในฝ่า
ฮอแต่สิลุดตะเข็บขาวๆมา
เป็นแผ่นยาวๆครับพี่น้อง
โอ้มันน้อย ตัวน้อย
300ผ่านไป
ถ้า300บังไฟ450
โอ้
450 460นะบังนี่
ดี
โอ้มันน้อยไหม
ไอ้สู้นี่
พ่น เบามากครับ เบาคักเบาคัก เบิ่งกันเลข450 460 ครับ
หลุดลอดสอดออกมาอยู่เป็นฝ่า
นครเสาเราบังนี่ครับ
ช่องน้ำเงินฝั่งทางขวา
สู่สม
ของเส้นขาว ลายเฉียงเฉียงทาง
น้ำสมเนื้อสมนักสู้อีหลีครับ
ลีลาการลงก็บอกกับพี่กับน้องว่าคงเส้นค้งว่าดี
โอ ติดลมเลยบาทนี่
330ผ่าน
ติดลมอยู่หวังเก่าเลยบาทนี่มังไฟ
อยู่ในสถานที่ เรดาร์แทนบอกกับพี่กับน้อง
โอ้ได้อีก100 กว่า
ใบออนเดอร์หลาน
เบื้องด้านล่างครับเบื้องด้านล่างครับ
ตอนห้อง
ทางซางครับมั่นใจมากครับตอนนี้
มาแล้ว
ผมก็คิดว่าซางครับกินแน่นอนครับ
ไม่ยานเลย
ซางชนะแน่นอนครับบางนี้ครับบ่เจ้าแน่นอนครับวันนี้
โอ้ยจะมันขึ้นดีลงงาม
ยังมาเห็นอยู่ อยู่ว่างอยู่ละ
ขนาดเก่ง
มันเหลี่ยมอยู่
เป็นกันไปเรื่อยๆ 360 บาทผ่านแล้ว
มันหนึ่งตัวโอ้นี่ 6 นาทีละ 6 นาที420 470ผู้ใดนี่
มันอีก110
โอ้มันห่วยมันหลุด
อยู่ในฝ่ายช่องน้ำเงินเด้อพี่น้องเบิ่งกันไปนะครับ
นี
ครั่บผม
บังไฟ
เบิ่งกันไปนั่
470ผู้ใดนี่
มาหอดตอนนี้ ติดลมแล้วนะครับดีเวิร์น 80 กว่าพันแล้ว
บังไฟบ่ไหลคือบางหันนี่หมุนมันหมุนอยู่เกือบมองเก่าเลยครับ
ลอยตามลมเคลื่อนตามลม
เบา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 
ปล่อยต่ำลง90ผ่าน
390ผ่านไปอยู่ข้างกันขาวที่มันตั้งน่ะออกมาทางซ้าย
ตั้งนี่บ่อันนี้บ่
แมนแมน
อ๋อนี่ไฟแม่แม่นี่
แมนแมนเหลี่ยมเหลี่ยมแม่แม่ อยู่ป่าไล่ไปปุย
ปล่อยลงไป
470บ่ได้นี่470 480บ่ได้นี่
บนฝาขาว อีกประมาณหนึ่งว่าจะเป็นตัวของหาฝาขาวก่อนหนาๆครับ
ฝาขาวครับ เพิ่งแต่ฝาขาวครับ
ตัวเข้าไปแล้ว420ผ่านไป
420ผ่านไป70 80บ่ได้นี่
โอ้
ขาวเทิงๆอยู่ในก้อนดำนะครับ
พี่น้องบอกว่า400แก่ๆนะครับเป็นตัวมาเป็นฝาเท่าแล้วจะมีจุดขาวทุกกลางเป็นตัวเข้าไป
เบิ่ง460
ครับมันได้ตัวใดก็ไปซ้ำนั่นนะ ครับเทียบกันนะฮะ เราเคลื่อนมาจากของเท่ามาจะมีเท่าฝอยๆน้อยๆ50ผ่าน
โอ้450ผ่านไปครับ ด้านบนครับเพิ่งแตะไปใหม่ครับ ได้อีก 20 30ปีครับ
ปล่อยเคลื่อน เขามาจะมีฝากปากครับเคลื่อนตัวเขาฝากขาวไล่ขวางไป
โอ้ตายบ่เบิ่งว่าหางมีแต่500
ครับผม มัน70แล้วเนี่ย ปล่อยรถก็ขึ้นมาครับเบียดด้านซ้ายของฝาขาวไล่ตั้งตอนล่างครับ
80ผ่านไป
ตามลงมา
485
480
480ครับป้าติโท สมเงินเลยครับ เงิน 746,000 บาทครับบังไฟก็ขึ้นครับขึ้นแน่ขึ้นแบบสมราคาเลยครับ นครเสาเล้าครับ นักสู้จากอำเภอเดชครับหมานหมานครับ หมานคักหมานคัก ทีมงานสร้างครับ ทีมงานสร้างครับนครเสาเหลาครับ วันนี้ไม่เจ้าครับวันนี้กินหมดเลยครับ หมานหมานครับหมานหมานครับบางนากับมันหมานอีกเด้อ เก่งครับเก่ง8 480ครับเนี่ย เอาหมวกใส่เลยครับ นครเสาเหล่าครับหมานคักมือนี่กินขาดคักมือ หมานหมานอีกครับหมานหมานอีกครับ กินขาดคักมือนี่